จ้ามาเบิ่งเด้อกระซังเพิ่นเลี้ยงปลาจ้าอยู่น้ำโขงนี่ล่ะ รายได้ดีอยู่เด้อจ้า อันที่เป็นหลุมเป็นหลุมน่ะ หลุมหนึ่ง กับพันกิโลเด้อจ้า พันกว่ากิโลนี่ล่ะ ก็พอได้อยู่เด้อจ้า พันกิโล กิโลหนึ่งก็ตกไปหกสิบบาท อันนี้ก็รายได้ดีจ้า เขามาเอาเทื่อละ สองร้อยโลสามร้อยโลขายไป อันนั้นคือดอนปลาแดกเด้อจ้า แน่ไทยพังลาวนะ เขาเจ้าปลูกบักสลาดสลีปลูกบักสลี แล้วเขาก็ขามมาขายพังเฮ้าเพนละจ้า เขาเลี้ยงปลากระซังในน้ำโขงปลานิ่นจ้า นี่แหละจ้าอาชีพ ของไทยบ้าน ริมโขง ไทยบ้านลักศิลานี่แหละจ้าอำเภอธาตุพนม เสร็จจากการทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงปลาในกระซังเด้อค่ะ กระซังหนึ่งกระซังหนึ่งกระซังละพันกิโลจ้ะ บัดสี่เดือนจ้ะ นี่เด้อจ้า หมองจำหน่ายปลานิ่นปลาสดสดนะจ้ะ นี่คือต้นตาลต้นนี่แหละค่ะตอนมีต้นเดียว ที่จำหน่ายปลานิ่นสดสดเด้อจ้า ร้านค้าเพิ่นก็อยู่แถวต้นตาลนี่แหละจ้า ใครต้องการมาได้เลยเด้อจ้า นี่แหละ จ้า
เปิดน้ำบัดนี้ เปิดน้ำใส่เออ
มาเบิ่งนะจ้าแม่ค้าเพิ่นคั่วปลาส่งลูกค้านี่ ลูกค้ามาสั่งจ้าจักโลจ้ามื้อนี่
แปดสิบ
แปดสิบโลเบิ่งอันนี้เด้อค่ะ อันนี้คือขี่ปลาเพิ่นเอิ้นแต่มันบ่แม่นขี่เป็นตับกับไส้อ่อนจ้า เพิ่นก็ไปหมกเด้อเพิ่นบ่ได้ถิ่มเด้อจ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดตอนทอด
ตอนทอด
อยากได้แบบใดเพิ่นสั่งเฮ็ดให้ได้เบิดจ้า คั่วให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างให้พร้อมจ้าจนขาวอ้อยซ้อยล้างน้ำเกลือต่างหาก ล้างให้ไปกันแค่บ่อยากล้างก็ล้างได้เลยจ้ากินทอดได้เลยมักทอดได้หลอดจ้า
กูไปเบิ่งกับตาละ เดี๋ยวละ
ล้างให้ขาวอ้อยซ้อยเลยพุ่น เพิ่นเฮ็ดสะอาดเด้อจ้า จ้ามาเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ เบิ่งแม่พรส้มแม่พรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่พรแน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ
อืม